สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ณ เวลานี้คงไม่มีกระแสไหนจะร้อนแรงไปกว่าความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา จากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างฝูงชนชาวกัมพูชากับทหารไทย เรามาลองส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันว่า คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับไทยและกัมพูชา จะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว โดยวิดีโอนี้มีชื่อว่า Sound Weapons Used at Thai Cambodian Border หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ อาวุธเสียงที่ใช้บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา วิดีโอต้นฉบับมีความยาวประมาณ 10 นาทีจากช่องของชาวต่างชาติชื่อว่า Tim Newton หากคุณผู้ชมอยากรับชมคลิปเต็มๆ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โดยวิดีโอของคุณ Tim Newton เป็นการสรุปข่าวและวิเคราะห์สถานการณ์ความตึงเครียดล่าสุดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ เหตุการณ์หลัก การเผชิญหน้าที่บ้านหนองจาน เกิดเหตุการณ์เผชิญหน้าขึ้นที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทเรื่องเขตแดน โดยมีกลุ่มชาวกัมพูชาและทหารกัมพูชา เข้ามารื้อถอนลวดหนามที่ฝ่ายไทยได้ติดตั้งไว้ การใช้ปืนใหญ่เสียงหรือ sound cannon เพื่อควบคุมสถานการณ์ฝ่ายความมั่นคงของไทย ได้ใช้อาวุธเสียงที่เรียกว่า LRAD หรือ Long Range Acoustic Device ซึ่งเป็นอุปกรณ์ส่งคลื่นเสียงความเข้มสูงเพื่อสลายฝูงชน
เฮ้ยเฮ้ยកុំតាកុំហេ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 កុំបាញ់កុំបាញ់ อะไรไปបងប្អូនតើមិនចរចាផងបាទ
อุปกรณ์นี้ทำให้เกิดอาการปวดหัว คลื่นไส้และหูอื้อเป็นชั่วคราว แต่ถูกจัดเป็นอาวุธที่ไม่รุนแรงถึงชีวิตหรือ non-lethal ประเด็นการบิดเบือนและข่าวปลอม มีข่าวปลอมเผยแพร่ในฝั่งกัมพูชาว่าไทยใช้แก๊สพิษทำให้ชาวกัมพูชาบางคนสับสน และเอามือปิดจมูกแทนที่จะปิดหูเมื่อเผชิญหน้ากับ LRAD วิดีโอได้กล่าวถึงการใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการทำสงครามข่าวสาร โดยมีการยกตัวอย่างภาพการ์ตูนที่วาดบิดเบือนจากภาพเหตุการณ์จริง เพื่อปลุกปั่นให้เกิดความเข้าใจผิด และความเกลียดชังต่อทหารไทย ประเด็นท่าทีของทั้งสองฝ่าย ฝ่ายไทยยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นอธิปไตยของไทย และการดำเนินการต่างๆ เป็นไปตามข้อตกลงหยุดยิง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้นำเอกสารและแผนที่มายืนยัน ฝ่ายกัมพูชา กระทรวงกลาโหมกัมพูชาระบุว่า การกระทำของชาวบ้านและเจ้าหน้าที่เกิดจากความรักชาติ และเป็นการปกป้องที่ดินทำกินของตนเอง พร้อมเรียกร้องให้มีการเจรจาอย่างสันติ ประเด็นด้านผลกระทบ จากสถานการณ์ที่ตึงเครียด โรงเรียนบ้านหนองจานซึ่งตั้งอยู่ใกล้พื้นที่เกิดเหตุ ได้ประกาศปิดการเรียนการสอนชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากร และในท้ายวิดีโอ คุณ Tim Newton ได้สรุปได้อย่างเฉียบคมว่า ปัญหาความขัดแย้งนี้จะยังคงเกิดขึ้น ตราบใดที่การปักปันเขตแดนยังไม่มีข้อยุติที่ชัดเจน และการสร้างข่าวปลอมโดยใช้โซเชียลมีเดียในการปลุกกระแสชาตินิยม ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ปลายฝนขออนุญาตรับช่วงต่อจากน้องต้นหนาว พาคุณผู้ชมทุกท่านไปส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันค่ะ โดยปลายฝนจะพยายามเลือกเฉพาะคอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่ไม่ใช่คนไทยและกัมพูชานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ทำไมชาวกัมพูชาถึงพาเด็กเล็กๆ ไปทำร้ายทหาร และทำลายรั้วลวดหนาม ฉันเกลียดสิ่งนี้ แล้วฝูงชนพลเรือนชาวกัมพูชาก็เข้ามาหาทหารไทยที่ติดอาวุธ และด้วยเหตุผลบางอย่าง ไม่มีทหารกัมพูชาคนใดพยายามจะคลี่คลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากฝ่ายตนเลยหรือ ดูเหมือนว่าทหารกัมพูชาทำหน้าที่ได้แย่มาก ในการป้องกันพลเรือนของตนไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ขัดแย้ง สงครามอาจจะยุติลง สันติภาพอาจจะกลับคืนมา แต่ความไว้ใจจะไม่เกิดขึ้นอีกเป็นเวลานาน เหมือนที่ฮุนเซนเคยกล่าวไว้ว่า หากชาวกัมพูชาไม่ประพฤติตนหรือปฏิบัติตนตามมาตรฐานกัมพูชาก็ติดคุก เขาเพิ่งจับชาวกัมพูชาสองคนเข้าคุก เพราะคนหนึ่งถามว่าเราเสียทหารไปกี่นาย คนที่สองเป็นนักข่าว เขาพูดความจริง และถูกเพิกถอนปริญญาด้านวารสารศาสตร์ และถูกจำคุก ดังนั้นถ้าคุณคิดหรือประพฤติตนไม่ได้เหมือนฮุนเซน คุณก็ต้องติดคุก ใช่ เขาเป็นอาชญากร และสอนให้ประชาชนของเขาเป็นอาชญากร ไม่แปลกใจเลยที่ธุรกิจมืดในกัมพูชามีมากมาย การค้ามนุษย์ อาชญากรรมไซเบอร์ การหลอกลวง และการโกหกถือเป็นพฤติกรรมที่น่ายกย่องในกัมพูชา
บางคอมเมนต์ก็พาย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่เขตพลเรือนของไทยโดนจรวดด้วย มีใครรู้สึกแปลกๆ บ้างไหม ที่ขีปนาวุธลูกเดียวที่ยิงโดนเซเว่นอีเลฟเว่นและปั๊มน้ำมันพุ่งตรงมาจากข้างบน แล้วโรงพยาบาลก็ถูกกวาดล้างก่อนการโจมตีด้วย และก็มีคอมเมนต์อื่นๆ มาตอบเกี่ยวกับการตั้งข้อสงสัยของคอมเมนต์ดังกล่าว ซึ่งอธิบายได้อย่างละเอียดและชัดเจนมากเลยค่ะ ไม่นะ ความคิดเห็นของคุณค่อนข้างแปลก คุณมาจากไหน เมื่อขีปนาวุธสูญเสียแรงขับ มันจะตกในแนวดิ่ง เพราะความเร็วในแนวราบจะลดลงเนื่องจากแรงเสียดทานของอากาศ แม้แต่นักเรียนประถมก็น่าจะรู้เรื่องนี้ แค่กฎฟิสิกส์พื้นฐานก็พอ ลูกระเบิดมือของกัมพูชาประมาณ1,000ลูก ตกในพื้นที่ของคนไทย ไม่ใช่แค่ลูกเดียวหรือสองลูก โรงพยาบาลมากกว่า 10 แห่งได้รับความเสียหาย ซึ่งสถานที่ที่มีชื่อเสียงอย่างพนมดงรัก หรือคูพนมดง ถูกโจมตีในขณะที่คนไข้และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอยู่ที่นั่น ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ฉันรู้จากสำนักข่าวทั่วไป บางคอมเมนต์ก็โยงไปถึงเรื่องเกี่ยวกับสองตระกูลของผู้นำทั้งสองประเทศ เรื่องอื้อฉาวเรื่องชายแดนจะยังคงอยู่ต่อไปอีกระยะหนึ่ง มีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตร ฉันสงสัยว่าเราจะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น กลับมาต่อที่คอมเมนต์อื่นๆกันต่อนะคะ ฉันไม่เห็นว่าทั้งสองฝ่ายจะตกลงเรื่องพรมแดนกันได้อย่างไร จนกว่าทั้งสองฝ่ายจะเจ็บปวดมากพอ การสร้างพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ใช้เวลานานมาก คนกัมพูชาไม่มีความละอายเลย พื้นที่นั้นถูกใช้เป็นค่ายผู้ลี้ภัยเพื่อช่วยเหลือชาวกัมพูชาจากทุ่งสังหาร พวกเขาจึงขับไล่ชาวนาไทยออกไป โดยใช้อาวุธปืนและทุ่นระเบิด ทหารไทยยึดที่ดินคืนมาและสร้างรั้วชั่วคราว พวกเขาบุกเข้าไปพร้อมอาวุธ เช่น มีดขวานและไม้ยาวขนาดใหญ่ และเริ่มโจมตีทหารไทยที่ไม่มีอาวุธ ทหารได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน ชาวนาไทยมีโฉนดที่ดิน พวกเขาไม่จำเป็นต้องออกไป พวกเขาฆ่าพลเรือนและเด็กไทย ทำลายปศุสัตว์ ฆ่าสัตว์ในฟาร์มและสัตว์เลี้ยง สร้างความเสียหายกับบ้านเรือนและโรงพยาบาลมากถึง 30-40 หลัง พวกเขาเป็นผู้รุกรานและวายร้าย แต่กลับเล่นเกมกับโลกและทำตัวเหมือนเหยื่อ ผู้นำของพวกเขาคือฮุนเซน อดีตเขมรแดง ไม่แปลกใจที่คนพวกนี้เป็นแบบนี้ เขาสอนแต่การโกหกและความรุนแรง ประเทศไทยใจดีเกินไป และพอแล้วจริงๆ ไม่มีประเทศไหนยอมให้มีพฤติกรรมและความก้าวร้าวแบบนี้ LRAD ถูกใช้กับพลเรือนผู้บริสุทธิ์มากเกินไป ใช่ ฉันเคารพกองทัพไทยที่ไม่ได้ยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว ข้อพิพาทเรื่องพรมแดนทั้งหมดสามารถแก้ไขได้ที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ทำไมไทยถึงถูกปฏิเสธ ฮุนเซนหลอกคนของเขาให้คิดว่าเรามีแก๊สพิษ และคนกัมพูชาก็เชื่อจริง ๆ พวกเขาเลือกที่จะปิดจมูกมากกว่าที่จะปิดหูเมื่อเราส่งเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมมากคุณพ่อแห่งแก๊งต้มตุ๋นฮุนเซน ถ้าคุณบางคนยังมีเซลล์สมองเหลืออยู่ ก็ไปฝรั่งเศสดูหลักฐานจริงที่ Musée National des Arts Asiatiques กิมเมตสิ พวกคุณเห็นไหมว่ารูปปั้นและแบบจำลองส่วนใหญ่มีป้ายว่าสยาม และใช่ อังกอร์วัดก็อยู่ในนั้นด้วย และใช่ กัมพูชาเคยอยู่ภายใต้การปกครองของไทย ไม่มีอะไรในนั้นที่ไม่ใช่ AI เพราะพวกเขาไม่ชอบฟังหรือเห็นความจริง น่าตลกที่คนกัมพูชาไม่รู้จักคำว่าด่านชายแดนเลย พื้นที่นี้ไม่ใช่พื้นที่พิพาทด้วยซ้ำ เพราะมีด่านชายแดนที่ชัดเจน ไทยเคยช่วยชาวเขมรไว้มากกว่า 300,000 คนจากการถูกเขมรแดงฆ่า ดูตอนนี้สิ พวกเขาแทงข้างหลังกัน เขมรไว้ใจไม่ได้เลย BBC รายงานว่ากัมพูชายิงจรวด BM-21 ใส่ไทยก่อน เพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง ชื่อเรื่อง ความขัดแย้งไทยกัมพูชา สงครามน้ำลายที่ดุเดือดทำให้ทั้งสองประเทศตึงเครียด จากรายงานของรอยเตอร์สจะเห็นได้ว่าฮุนเซนเริ่มสงครามด้วยจุดประสงค์บางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองในประเทศของเขา และเพื่อกล่าวโทษประเทศไทย เขาจะไม่หยุด หัวข่าวรอยเตอร์ส ฮุนเซนแห่งกัมพูชาเป็นผู้นำในความขัดแย้งชายแดนกับไทย และนี่คือทิศทางการคอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวไทยและกัมพูชา แล้วคุณผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความสนุก แล้วก็แง่คิดดีๆ จากการพูดคุยของเราในวันนี้นะคะ
ครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ในทุกๆวัน
ค่ะสำหรับวันนี้ปลายฝนและ
ต้นหนาวต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ